เดี๋ยวขอเช็คไลฟ์สดก่อนเผื่อมันเสียงไม่ออก วันนี้ เราเชิญแขกรับเชิญก็คือแซนคุง นะ มาฟัง วันนี้สบายๆหน่อยวันนี้คนดูเยอะไม่เยอะผมไม่ได้สนใจนะขอแค่มีคนมาดูผมก็พอ เสียงปกติดีละ สวัสดีครับหมอลำอั๋นพาซิ่ง วันนี้มาฟังแซนคุง มาซิ่งมาม่วนดีกว่า เปิดอันศักราชใหม่ มาเดี๋ยวโทรหาน้องแซนคุงก่อน ตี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  ฮัลโหล น้องแซนคุงมาหรือยัง มาแล้วก็เข้าสายด้วยนะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย งานเยอะไหมล่ะ แค่นี้แหละปีด ง่วงนอน ก่อนอื่นก็ทักทายผู้ชมกันก่อนเนาะ เมื่อไหร่เนาะมันจะถึงกัน 10,000 คนติดตาม นั่งรอไปก่อน ลิงก์ไลฟ์สดก็อยู่ที่ นะ ถ้าลิงก์ไลฟ์สดก็อยู่ที่เดิมนะอยู่ที่โพสต์อ่ะ เขาจะมาไหมน้องแซนคุงหรือว่าหลับไปแล้ว เห็นมาทักทายแล้วก็แวะไปเลยหรือว่าติดงานหรือเปล่า ถ้าติดงานผมก็พูดคุยเล็กน้อยก็จบเลยน้องแฟนต้าสวัสดีครับ อยากรอฟังกันไอ้แก่ล้านปีน้องแซนคุงไหมล่ะ ก็มารอฟังมา เขาจะมาหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่ง มีอะไรไหมล่ะอยากคุยอะไรไหม รอน้องแซนคุงมาเนี่ยก็นานเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ดู ตอนนี้ผมดูไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวไปเรียกให้ไหมไปเรียกมาก็ดีเหมือนกันน้องแฟนต้า ถ้าวันไหนไม่ได้ไลฟ์สดก็ไม่รู้ว่าแปลกๆป้าหนุ่ยเนี่ยคนดูเป็นพันสองพันคนแต่ของผมเนี่ยขึ้น300-400ก็ถือว่าเยอะนะ วันนี้มีคนมาป่วนก็ตามนั่นแหละ กว่าจะแกะมันได้มันยากลำบากเหลือเกิน แกะขอบแกะอะไรนี่แหละ เคสโทรศัพท์โคตรแน่นเลย ปั๊บเนี่ย <laughs> แล้วก็ประกบเข้าใหม่ น้องแซนคุงจะน้องแซนคุงมาพอดี มา ไปเรียกมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> รอเหมือนกัน เออ
อืม
สวัสดีน้องแซนคุงเป็นไงบ้าง
อืม สวัสดีด้วยนะครับ
ได้อะไรกินตอนเย็นสวัสดีปีใหม่ก่อนปี69ปีม้าทอง
อ่าโอเค ตอนผมอาหารตอนเย็นผมก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบนะครับ
อันนี้ก็พี่กินต้มยำไก่ เป็นไงบ้างเนี่ยหลังจากที่ได้งานปีใหม่เป็นยังไงคือพูดง่ายๆว่าติดงานปีใหม่เป็นยังไงได้ค่าแรงสองแรงไหม
โอ้ยเยอะเลยอะครับ เยอะเลยอะเยอะเลยอะ
โอ้สุดยอดสุดยอด คุยกันสักหน่อยวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง พรุ่งนี้พี่วันหยุดแล้ว
ก็จะเป็นไอการจับฉลากของบ้านอาชีนะครับ
แล้วมันได้อะไรล่ะจับฉลาก
แล้วของขวัญแบบแต่ละคนแล้วของขวัญที่ว่าแบบแต่ละคนเอามาเนี่ยโอ้โหมันมีแต่แบบอันแบบวิปริตสุดยอดกันทั้งนั้น
ใส่หูฟังหน่อยใส่หูฟังหน่อยเสียงมันเข้ามาแล้ว
อ๋อ
มาแล้วน้องแฟนต้า อยากฟังไอ้แก่ล้านปี ก็ได้ฟังละ
วันนี้ครับอยู่กันในกับเรื่องเล่าของไอ้แก่ล้านปีนะครับ
โอเค
คือไอ้ของขวัญเนี่ยคือว่าเขาเนี่ยก็จะจับกันสองรอบนะครับคือว่ารอบแรกก็จะเป็นวันที่25รอบสองก็จะเป็นแบบวันที่1 มกราคมนะครับ <chuckles> นะครับ
และแต่ละคนมันได้อะไรวิปริตอะไรอ่ะ
เรื่องนะครับ ก็ ก็อย่างแรกเลยครับคือว่าแบบกลุ่มแก๊งเพื่อนผมอะครับแบบ เขาเนี่ยก็มีการแบบทักลงแบบแชทกลุ่มก็ประมาณว่าสวัสดีปีเก่าส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าเว้ย
มั่วกันไปหมด
อืม เขาก็มีการพิมพ์เฮียอะไรไหมส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่านะครับแล้วผมก็ถามว่าเออมันคืออะไรนะมันก็ตอบว่าอ๋อวิวัฒนาการย้อนกลับ <chuckles> วิวัฒนาการย้อนกลับ <chuckles> นะครับ ก็แบบก็ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าเงี้ยครับ
อืม
วิวัฒนาการย้อนกลับ อ่า เวลาแบบก็นับแบบจากหน้ากลับไปหลังครับแบบ เวลาเดินกลับหลัง <chuckles>
อืม
นะครับ เนาะ คือไอ้รอบแรกอะก็มาจับกันคือว่า คือถ้าเกิดว่าแบบให้มาจับกันแค่ประมาณแบบคู่เป็นคู่ๆอะคือว่ามันก็ไม่ได้ไงครับแบบเขาก็ไปเรียกแบบ เขาก็ไปเรียกเพื่อนแบบเพื่อนๆมาให้จับด้วยครับ และเพื่อนๆเนี่ยก็เรียกมาแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะมากเลยครับตอนนั้นคือว่าจะจำไม่ว่าแบบไม่ใช่เป็นร้อยกว่าคนได้เลยนะครับ
อืม เริ่มมีคนมาฟังแล้วอ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
นะครับ อ่า คือตอนนั้นน่ะก็ไปเรียกเพื่อนกันมาไงเพราะว่าถ้าเกิดแบบจับกันเป็นแบบบ้านเนี่ยจับกันเป็นคู่แฟนคู่แฟนเนี่ยมันก็ไม่เร้าใจครับแบบเขาเนี่ยก็เลยแบบมีการแบบไปเรียกเพื่อนมาไงครับแบบ อย่างเช่นอาชีกับเอมิลี่ก็ไปเรียกเพื่อนกันมานะครับคือถ้าจำได้ตอนนั้นนะคือแบบมากันเยอะมากนะประมาณเป็นร้อยคนเลยอะนะครับ แต่ละคนนะครับแบบก็เตรียมของขวัญมานะครับแบบบางคนก็เอามา กล่องเดียวบ้างสองกล่องบ้างนะครับ อืม
อืม
คือตอนนั้นน่ะตอนนี้แบบก่อนที่แบบผมจะออกไปทำงานเป็นที่ในเป็นบาร์เทนเดอร์อะนะครับแบบก่อนประมาณแบบ3 ทุ่มอะผมเห็นนะโอ้โหกองแบบกองของขวัญอะกองรวมกันเป็นภูเขาเลยอะนะครับ กองรวมกันเป็นภูเขาเลยครับตอนนั้นคือว่าที่จำได้นะครับ แล้วเขาก็แบบก็มีการแบบเขียนฉลากครับแบบว่าไว้เขียนชื่อใครลงไปแบบเนี้ยคือแบบเขาก็ให้เป็นคนสุ่มมาจับครับ สุ่มมาจับว่าถ้าเกิดว่าแบบใครได้ของใคร คือแบบถ้าสไตล์แบบการส่งของขวัญเนี่ยคือว่าเขาเราก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วคือว่าอะไรไหมถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครเริ่มจับก่อนเราจับได้คนไหนปุ๊บคนนั้นที่ว่าโดนจับได้ก็ออกมามอบของขวัญแล้วคนที่ว่าแบบมอบของขวัญเสร็จก็ต้องไปจับ อ่านะครับ คนแรกครับแบบ คนที่แบบจะเป็นอาสานะครับก็จะเป็นไอ้นนท์ ไอ้นนท์ครับแบบก็จับไปปุ๊บมันก็เปิดมาปั้ง จับได้เอมิลี่
นะ
จับได้เอมิลี่
เพราะ ได้อะไรล่ะของขวัญ
ของขวัญคือตอนนั้นคือแบบยังไม่แกะไงครับคือว่าถ้าเกิดว่าแบบ คือต้องจับให้เสร็จคนทุกคนก่อนนะถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนคือไปจับใหม่กันหมดเลยนะครับ
อืม คือได้คือใครได้ของเอมิลี่ใคร
ฮะ
ใครได้ของเอมิลี่
นนท์ครับได้ของเอมิลี่
เขาได้ของเมียได้ของเมียตัวเองเฉย
อ่า <chuckles> ได้ของเมียตัวเองเป็นไงล่ะโหดไหมล่ะ
แล้วคนอื่นล่ะได้ของใครบ้างเนี่ยมันไม่ผสมปนเปกันเหรอ
ผสมปนเปครับ ไอ เออโอ โอชินนะครับแบบก็จับ ก็เออ ก็จับได้ของคาร่านะครับก็จับได้ของคาร่า เออส่วนไอชินเนี่ยจับได้ของหลิงหลิง แล้วลิงลิงเนี่ยก็จับได้ของเพื่อนในอาชีนะครับ ก็จับบนกันไปบนกันมานี่แบบก็ถึงเวลาแบบแกะของขวัญ ทุกคนนะครับแบบก็มีสไตล์การแกะของขวัญเนี่ยโอ้โหที่แบบเรียกว่าจะไม่ธรรมดาเลยนะครับ
เขาเรียกว่าลีลาลีลา
บางคนแบบ ลีลาลีลาลืมไป คือบางคนเนี่ยถึงขั้นอะไรไหมเอาไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าเอากล่องของขวัญนะครับแบบไปเผาไฟ ไม่ต้องเสียเวลาแกะคือว่าแบบเอาไปเผาเลย นะครับของขวัญไม่ไหม้ก็บุญละ
เห็นรถ
ของขวัญไม่ไหม้ก็บุญแล้วนะครับ บางคนเนี่ยคือแบบแกะแบบบ้าคลั่งคือแบบคือว่ากระชากเอากระชากเอาคือว่าแบบกระชากสองสามทีก็เสร็จนะครับ กระชากอะไรวะกระชากผ้าปิดกล่องนะแบบกระชากกล่องให้ขาดปึ้
กระดาษห่อของขวัญ
งกระตุก กระของขวัญนะครับนี่แหละนะครับก็กระชากเสร็จปั้งเนี่ยก็เปิด คือคนที่ว่าน่าจะได้ของที่ว่าดีสุดเนี่ยคือว่าจะเป็นหรือไอ้กัสนะครับ กัส กัสไอโกะ ครับได้ของดีเลยคือว่าแบบ เออไอ้กัสเนี่ยมันได้เป็นแบบเป็นน้ำหอมแบบกระชากวิญญาณสาวๆนะครับคือว่าถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยได้ดมปุ๊บ อะไรวะตกหลุมรักจนงูหัวไม่ขึ้นนะครับ ส่วนไอโกะนะครับก็ได้เป็น ตุ๊กตาหมีนะครับ ก็เป็นเหมือนตัวแทนของไอ้กัสนั่นแหละนะครับ
สวัสดีพี่สินธนีครับสวัสดีครับ
ก็เป็นเหมือนตัวแทนของน้องกัดคุงกันแหละนะครับ เนาะ แต่ว่าคนที่ว่าแบบน่าจะได้แย่ที่สุดอะคือ ไอโอชินกับ ไม่ใช่ดิไอเอชีกับไอ้นนท์
ได้อะไรล่ะ
เปิดออกมาคือได้เป็นแค่ก้อนหิน
อ๋อ และสรุปคือไม่พอใจ
ไม่พอใจครับ <laughs> ไม่พอใจสุดท้ายก็เลยว่าต้องไปจับใหม่ครับกว่าจะจับใหม่ก็โดนนู่นเนี่ยนะหลังปีใหม่นะ <laughs> นะครับ กว่าจะจับใหม่ก็นู่นเลยหลังปีใหม่เลยอะนะครับ อืม นะครับ พอหลังปีใหม่เสร็จปุ๊บอะคือว่าทุกคนนะครับแบบก็พากันมาจับอีกรอบแต่รอบนี้คือว่าก็มาเยอะกันขึ้นกว่าเดิมนะครับแบบจากแต่ก่อนใช่ไหม100 กว่าคนอะอันนี้คือว่าเกือบเกือบก็เกือบเกือบเกือบ300เอ้าที่เราอะนะครับแบบเกือบ300อะนะครับแบบ เกือบเต็มร้านนะครับ ในแต่ละคนนะคือแบบก็เอาของที่แบบก็ไม่ธรรมดามาให้ที่แบบเอาลำโพงแบบมาเปิดเพลงแบบเร้าใจให้ฟัง เพราะถ้าเกิดแบบจับไปจับมาคือว่าแบบอะไรนะแบบไม่มีอะไรแบบเปิดให้มันเร้าใจมันก็ไม่ได้ไง เออ นะครับ อืม พอจับกันได้ฮะแบบทุกคนแบบเขาก็พากันจับปุ๊บ พอจับใช่ไหมแบบก็รอเวลาแกะ
อืม
คือว่าแต่ว่าไอ้รอบสองเนี่ยครับแบบการแบบแกะคือว่าเขาจะสุ่มให้แกะครับไม่ใช่ไหม ตอนนั้นนะคือว่ากรรมการเนี่ยครับแบบน่าจะเป็นแบบ คุณน้าของ น่าจะเป็นคุณน้าของแบบของเพื่อนของไออาชีเนี่ยนะครับแบบคือว่าเขาก็เป็นกรรมการแบบว่าคือแบบเขาก็จับกระดาษสุ่มครับแบบว่าแบบ ถ้าจับฉลากไหนออกมาเป็นชื่อคนนั้นน่ะเป็นคนแกะนะครับ พอมาถึงชื่อไออาชีใช่ไหมครับ สิ่งที่มันได้คืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่มันได้คืออะไรไหม
ได้อะไร
อ่า มันเป็นสูตรอันนี้ครับ มันเป็นสูตรบาร์เทนเดอร์แบบพิเศษนะครับ คือแต่ว่าแบบมันไม่ใช่ของผมนะมันเป็นของใครรู้ไหม
ของใคร
เขมร
แน่มีเขมรอีกน้องแฟนต้าชอบอยู่เรื่องเนี้ย
มันเป็นของเขมรเขมรจริงนะไม่ใช่เขมรกีนะเออ คือแบบผมบอกนะครับแบบว่าถ้าเป็นสไตล์ผมอะคือแบบผมไม่กล้าไปทำแบบไอ้เครื่องดื่มสไตล์เขมรอย่างนั้นหรอก แล้วส่วนผสมฮะแบบตอนนี้ที่ไม่แบบผมเนี่ยลองเอาไปเช็คดูส่วนผสมมีอะไรไหมครับ แป้ง ข้าวสารน้ำมาม่า แล้วก็นม อ่า
สวัสดีคุณสุเทพสวัสดีพี่ปอพี่ทองหมอกนะ
แล้ว
แล้วเป็นยังไงเนี่ย
ด้วยส่วนผสมเนี่ยคือแบบ อืม อืม หมายังไม่เหลียวมองนะครับอืม
หมาไม่มอง
หมายังไม่เหลียวมอง
หมายังเมิน
หมายังไม่เหลียวมองแมวยังเมินปลายังว่ายน้ำหนี จระเข้ยังวิ่งลงน้ำลิงยังกระโดดขึ้นต้นไม้ สล็อตยังรีบปีน ผมนึกว่า กินปลาร้าพระบิดา
ผสม ผมนึกว่าแดกปลาร้าพระบิดา
<laughs> โจเซฟเหลียวนะครับ เนาะ เนี่ยแบบ คือจากฝั่งเขมรฮะแบบพอส่วนผสมมัน มาสักขนาดนี้ครับคือว่าไอเชีย
อืม
มันก็ต้องอยากชิมรสชาติให้ว่ารสชาติมันจะเป็นไง แค่คิดอะไรแค่เอาลิ้นแตะ แค่เอาแบบปลายลิ้นเนี่ยปลายลิ้นแตะ
แหละ
โตเกียว จอด
รสชาติเป็นไง
อืม อืม หมาไม่เด็ก บอกคนเดียวว่าหมาไม่เด็ก
ไม่จะไปแตะ ไม่จะไปฉีกทำไม
ครับ ไม่รู้สิแต่แบบคือว่าแบบแล้วเขาก็มีการไปสอบถามเพื่อนคนนั้นแบบว่าไอ้เครื่องดื่มเนี่ยมันมาได้ยังไง คือมันก็บอกตรงๆแล้วว่าเขมรเนี่ยมันให้มา
เอาโห ห้าแตกเลยไหมอ้วกแตกเลย
ธาตุแตกไม่ใช่แบบปล่อยของจากทางปากครับปล่อยของออกจากทางรูทวารน่ะแบบแม่ง
พูดง่ายๆว่าขี้แตกไว้กันเถอะ
พรวด เลย พรวดเลยนะครับแบบ
ล้างท้องเลย
ธาตุ แบบก้อนหินแบบแตกเลยครับแบบพรวดออกมาเลยครับแบบ คืออะไรไหมรอเอาสะท้องแฟบเลยครับ <chuckles> ท้องแฟบเลยอะนะครับลองนึกสภาพตามอะ
โอ้สนุก โอ้
อานะครับ เออแล้วทีนี้เนาะเดี๋ยวพอจับสลากกันเสร็จปุ๊บอะ เขาเนี่ยก็เฮฮากันลั่นเลยครับส่วนผมก็ นะครับแบบก็ยืนต้อนรับลูกค้านะครับ ซึ่งจะถามว่าซึ่งไอเนี้ยแค่วันคริสต์มาสกับปีใหม่นี้ว่ามันหนักเลยนะครับ คือถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เนี่ยครับแบบผมอาจจะไม่ได้คุยยาวกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะครับไม่ได้คุยยาวนะครับ
เออใครอยากจะนอนก็นอนได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าพรุ่งนี้น้องแซนคุงยังว่างอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ก็เหมือนกับช่วงคริสต์มาสปีใหม่ ฮะ
ยังว่างอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
อืมผมไม่ว่างครับเพราะว่าคือแบบผมต้องรีบนอนผมต้องรีบนอนแบบตรงหัวค่ำเลยนะครับเพราะว่าคือแบบต้องไปอันนี้ครับแบบต้องไปจัดแบบอะไรวะ ต้องไปเตรียมของแบบจัดกิจกรรมอะไรวะวันวาเลนไทน์ครับจัดต้องไปเตรียมของแบบรอจัดวันวาเลนไทน์ล่วงหน้าครับพรุ่งเนี้ย
วันวาเลนไทน์ก็เดือนหน้าไม่ใช่เหรอถ้าช่วงนี้ก็งานวันเด็กสิ
ครับก็งานก็แบบก็ไปเตรียมทั้งของแบบงานวันเด็ก ทั้งงานวันวาเลนไทน์แหละนะครับอืม
อืม
ก็ต้องไปเตรียมของหลายอย่างเนี่ยคือว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างนะครับอือฮึ
โอเคแต่อย่างน้อยก็ได้ฟังเรื่องราวน้องแซมคุงก็ดีเนาะมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมอีกไหมหรือว่าอยากจะนอนละ
ถ้าว่างจริงๆก็น่าจะเป็นพุธพฤหัสศุกร์นะครับ
เออโอเคก็วันเว้นวันไปก่อนพรุ่งนี้ก็วันหยุดพี่พอดี จะได้ไปทำคลิปอืม
อือฮึ นะครับดูเหมือนว่าคือแบบผมเนี่ยก็ต้องแบบ ไปนอนแล้วนะครับเพราะว่าคือแบบว่าเหม็นกลิ่นความรักวันวาเลนไทน์เออไม่ต้องไปเหม็นหรอกอืม
อย่าไปเหม็นอย่าไปเหม็นนู่นถ้าอยากจะเหม็นก็อีดกธงกันช้างลากซุงมาลีกับไอหัวล้านไงหัวของมันน่ะไม่ใช่ไอฮุนมานีนะนักธุรกิจอีกคนนึง
อือฮึนะครับ เนาะ คือแบบเราไม่ต้องไปเหม็นหรอกนะครับแบบเราไปเหม็นเขมรดีกว่าครับวันวาเลนไทน์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมงต้องเหม็นครับเราไปเหม็นเขมรกันเลยดีกว่า
เออ
นะครับ
ใช่
<chuckles> นะครับ ต้องเข้าใจว่าความรักคือแบบมันก็เป็นเรื่องทั่วไปครับแบบเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบต้องไปอิจฉาครับแล้วก็หาของเราได้นะครับ แต่แค่โชคชะตา
มันแล้วแต่บุญวาสนา
แต่แค่แบบโชคชะตามันยังไม่กำหนดให้เราต้องเจอแบบต้องเจอคนที่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องเป็นไรครับเพราะว่าคือแบบความรักเนี่ยในโลกตอนเนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ อืม
ช่วงที่น้องแซมไม่อยู่เนี่ยพี่ก็ดูคลิปเก่าๆมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนมาถึงทั้งสนุกทั้งมันเลยนะตั้งแต่น้องแซมมาพูดคุย
แล้วแบบแล้วบางตอนคือแบบก็มีคนเข้ามาปั่นบ้างแต่ก็มันอยู่ดี <chuckles> นะครับ บางแบบบางตอนบางซีซั่นเนี่ยครับก็อาจจะมีคนแบบเข้ามาเม้นปั่นบ้างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไร อืม มันก็ยิ่งแบบจะเพิ่มความเร้าใจ
แต่อย่างน้อยก็สนุกดีเนาะ
<chuckles>
อ่ะน้องแซนคุงเห็นว่ามันดึกแล้วจะได้สมควรการนอนแล้วพี่จะได้ไปทำคลิปสั้นตุนเอาไว้ลงวันพุธอีกเยอะมากรอดูได้เลย
อย่างน้อย ก็ อืม
น้องลาวาหายไปไหนโอ้ลูกผมนั่นเหรอน้องแฟนต้า
อา
มันน่าจะ โดนด่าแล้วก็หนีไปแล้ว มันหาช่องไม่เจอหรอกปล่อยมันไป อ่ะน้องแซนคุงมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมหรือว่าจะลงท้ายรายการแล้ว
อา อืมครับผมจะลงท้ายรายการเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนจากใจจริงนะที่ครับที่ว่าได้เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้นะครับแล้วก็ต้อง ขอบคุณพี่จากใจจริงนะครับที่ว่าให้ผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สดนี้แล้วก็ให้ผมมาเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังภายในวันนี้นะครับ เจอกันในวันถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องแซนคุงนะครับแขกรับเชิญประจำรายการของเราอ่ะก่อนจะจบคลิปก็มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมอีกไหม อ่านคอมเมนต์พูดคุยกัน ไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีก็ขอขายของก่อนอ่ะใครอยากซื้อเครื่องดื่มก็ซื้อได้นะ หรือว่าอยากจะซื้อเสื้อกันหนาวก็ไปซื้อได้เลย เพราะว่าผมแปะ แท็กสินค้าไว้แล้ว พี่มัดซีครับไม่เจอกันตั้งนานสบายดีไหมครับสวัสดีปีใหม่นะครับปี69อย่าลืมไปแวะซื้อหน่อยเสื้อกันหนาวที่ผมใส่เนี่ยโอ้โหอุ่นดีเนาะ วันนี้จดมุกไว้เยอะเอาไปลงวันพุธเลย พี่มัตซีจะเข้าไลฟ์สดไหม ถ้าพี่มัตซีจะเข้าไลฟ์สดก็เข้าไลฟ์ได้ไม่มีปัญหา หรือว่าจะ เดี๋ยวผมลงดีกว่า เมื่อกี้พี่มัตซีมือลั่นหรือเปล่า พี่ทองบอกว่ามีแต่น้องทูเขียวลาวาหนีไปไหนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันมันหายหัวไปไหนเลยไอ้ลูกเวรสองตัว ไอ้ลูกทรพีอัปปีสีกระปอมเนี่ย ทั้งไอ้ถั่วเขียวไอ้ลาวามันหนีไปได้พวกเขมร อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอลำอั๋นพาซิ่งกดติดตามกันเยอะๆนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพรุ่งนี้วันหยุดของผม ผมก็จะไปหาข่าวมาเล่าหรือไม่ก็ไปทำคลิปตุนเอาไว้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ